8 ปีก่อน ณ ดินแดนอันไกลโพ้น
เฮ้ย ไหนว่าไม่ชอบเข้าตี้กับใครไง แล้วทำไมถึงไปตี้กับไอ้หมอนั่นได้ล่ะฮะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่จัดการเอง
มด เลิกเล่นเกมแล้วมากินข้าวได้แล้วจ้ะ
ค่ะ นั่นละฮะผู้ชม สิ่งที่ได้เห็นเมื่อกี้ คือเหตุการณ์ใน game ในสมัยนั้นมดชอบเล่นเกมออนไลน์ที่ชื่อว่า flyff ในเกมนี้จะมีสิ่งที่เรียกว่าการตั้งตี้ หมายถึงการรวมกรุ๊ปเล่นกับผู้เล่นคนอื่น แต่มดก็ชอบเล่นคนเดียวไม่ตี้กับใคร แต่อยู่มาวันหนึ่ง นะ ไม่ชอบตี้เลยแฮะ แต่เอาเถอะคนกันเองณสถานที่นั้น อยู่ไหนกันนะ
มดทางนี้
คนนี้น่ะเหรอที่จะเข้าตี้ด้วยนะ
อะชุดสวยจังเลย
เอ๊ะ และเหตุการณ์ในวันนั้น ก็นำมาซึ่งรักแรกพบ หลังจากนั้น จะอุ๊ย ตั้งตี้กันนะคะ
เอาสิ
ในช่วงนั้นพวกเราสามคนเล่นเกมด้วยกันเกือบทุกวันเลย แต่พอเข้าช่วงเปิดเทอมมดก็มีเวลาน้อยลง เราก็ห่างกันไป จะเปิดเทอมแล้วคงไม่ได้เล่นด้วยกันบ่อยๆอีก มีอะไรโทรมานะคะ เบอร์ <laughs> จะได้คุยกันอีกไหมนะ ชัยไม่ได้ติดต่อมาเล่นเดือนหนึ่ง เราสองคนก็ได้คุยกันนานๆทีแค่ในเกมเท่านั้น จนกระทั่ง 29 มิถุนายน สวัสดีค่ะ
สวัสดีมด นี่พี่ชายเองนะ
<laughs> และหลังจากนั้นชัยก็โทรมาทุกวัน เราคุยกันเรื่อยมา ถึงจะไม่เคยเห็นหน้ากันเลย เมื่อถึงวันเกิดชัยมดก็จะส่งคุกกี้ทำเองไปให้เป็นของขวัญวันเกิด ในตอนนั้นเราต่างก็รู้สึกว่า ได้เข้าใกล้กันมากขึ้นทีละนิด แต่เมื่อเวลาผ่านไปชัยก็ขาดการติดต่อไป จนกระทั่งปี 2552 มดสอบเข้าวิศวะลาดกระบังได้ หายไปเลยเป็นอะไรหรือเปล่านะ ชัยมีน้องชายอยู่ปี2อยู่คณะเดียวกันมดจึงรวบรวมความกล้า Last year รวมวิศวะทุกชั้นปี พี่พิบูลน่าจะอยู่ห้องนี้ล่ะ
อ้าว มาทำอะไรที่ห้องปี2แล้วเรานะ
มาหาพี่พิบูลค่ะ
พี่บูลน้องมาหาแน่
ครับ มีอะไรครับ
น้องชายของชัย เอาไงดีวะเราจะพูดยังไงดี พี่ชัยเป็นยังไงบ้างคะ ยังสบายดีอยู่ใช่ไหมคะ
เออ
คือพี่เขาขาดการติดต่อไปเลยอะค่ะ ไม่ได้เจ็บป่วยรถชนอุบัติเหตุอะไรใช่ไหมคะ
เปล่าครับ ก็ปกติสุขดีอะนะ
งั้นฝากบอกด้วยแล้วกันนะคะว่ามดถามหา
เออครับผม
ถึงจะทุลักทุเลแต่ความกล้าหาญของมดในวันนั้นก็ทำให้ความรักเดินหน้า เพราะว่าหลังจากนั้น สวัสดีค่ะ
ไม่ได้คุยกันนานเลยนะมด นัดเจอกันหน่อยไหม
5 มกราคม 2553 เสียรังสิต
มดใช่ไหม ดีครับ <laughs>
ชัยเจ้าบ่าว ไม่กล้ามองหน้าเลย
อะ นี่ หน้าพี่ไม่ได้อยู่ที่เท้านะ <laughs>
หลังจากนั้นเราก็ติดต่อกันเรื่อยมา และเริ่มคบหากัน เราพากันไปแนะนำให้คนที่บ้านรู้จัก ได้รับรู้และได้การต้อนรับอย่างอบอุ่นทั้งสองฝ่าย ถึงแม้บางครั้งจะต้องห่างกันบ้าง แต่ระยะห่างก็ไม่เคยเป็นปัญหาสำหรับเรา 8 ปีที่แล้ว จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ ก้าวมาไกลจนถึงตอนนี้ และต่อจากนี้ เราจะมีกันและกัน เสมอไป